อันนี้เราก็จะมารีวิว หอพัก RBAC นะครับ เตียงนอนนี่สามารถนอนได้4คนนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่กัน3คน ตู้เก็บเสื้อผ้าก็จะมี4ช่องนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าระเบียงนะครับเอาไว้ตากผ้า แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ ค่าเช่าอยู่ฟรีนะครับ เสียแค่ค่าน้ำกับค่าไฟเดือนละ300ไม่รวมมัดจำ อันนี้ที่จริงโต๊ะตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ แต่อันนี้เราออกมาเอง นี่ก็เป็นที่เก็บรองเท้า นี่ก็เป็นวิวข้างนอก ครับผม นี่คือหอในนะครับ บรรยากาศหอใน ถามว่ากว้างไหมก็ อันนี้อยู่กัน3คนก็พออยู่ได้ แต่ถ้าอยู่กัน4คนก็อาจจะเป็นพื้นที่เล็กนิดนึง โดยรวมก็โอเคครับ ตรงนี้เราทำกันเองนะครับ คือเอาลวดมาขึง ที่จะเปิดกว้างอย่างนี้ครับ เจ็ดลือ